สวัสดีครับคุณดูครับวันนี้มาอยู่กับพี่คริส lordskyring เช่นเคยนะครับนะวันนี้มาอยู่กับ เกม Small Farm Plus นะครับมาอยู่กับน้องสมายเปลี่ยนสีผมแล้วเป็นสีฟ้าไปแอบเล่นอีกแล้ว แล้วก็แมวชื่อ ยุยครับ <laughs> ยุยชื่อไม่เรียกโคตรยากเลยแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือนี่ครับโต๊ะทำกับข้าวครับ มีตู้ด้วยครับนี่ แมวสะสมเนี่ย ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆผมเล่นมาเดือนที่3โอ้โห เล่นมาอย่างเยอะ โอเคเลยไปดูกันอะไรเปลี่ยนไปบ้างครับอย่างแรกเลยที่ผมจะนำเสนอคือถุงมือครับ ถุงมือนี้มันขายประมาณราคา10,000เนี่ย ไอ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> เซลล์เหรอ เซลล์รถไม่ใช่เหรอ เขาเรียกว่า นั่นแหละธุรกิจพ่อค้า ไม่ขายทุกวันเนี่ยผมก็เลยซื้อมา คุณสมบัติมันคือนี่ครับเวลาเราเก็บเกี่ยวผลผลิตแต่ปกติเราจะเก็บทีละอันทีละอันใช่ไหมครับแต่นี่มันเก็บได้ทีละสองทีละสามเนี่ยครับแล้วเวลาปลูกอ่ะมันจะสามารถปลูกได้ทีละ สามแปลงครับเนี่ย3แปลง2แปลงครับ เอาเป็นว่ามันก็ดีนะครับ เร็วขึ้นนะ แล้วก็ผมอัปเดตอย่างคือ นี่ครับ ไอเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ที่ฟักไข่อะรัง เรียกว่าอะไรรังไก่อะนั่นแหละ มีอะไรอัปเดตมาอีก อ๋อนี่ครับ ไอตรงนี้เนี่ยปกติมันตกปลาได้เลยครับคุณดูครับ แต่ผมไม่รู้ไงมันจะได้ปลาดุกกับปลาช่อนเนี่ยสองสายพันธุ์เนี่ย มีอะไรอีกนะ น่าจะไม่มีอะไรเลย โอเคนี่ก็เฟอร์นิเจอร์ทำกับข้าวได้เนี่ย นี่ก็น้ำส้ม EP นี้ EP ที่ไหน EP ที่6เนี่ยโอเคมันสามารถทำกับข้าวได้นะครับไอ โต๊ะทำกับข้าวเนี่ยแล้วก็ตู้เนี่ยใส่เก็บอาหารได้เนี่ยนี่แบบนี้เลยอันนี้ก็ มีน้ำส้มมีสตรอเบอรี่แบบน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็อาหารอุ้ยมีไก่หิวพูดมาเลยหิวหิวในชีวิตจริงเนี่ย โอเคตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ 49,000 ครับเกือบ 50,000 นะอีกแค่ 300-400 บาท ตรงนี้ผมจะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านให้หมดเลยครับ ไหนๆก็เก็บตังค์กว่าจะเล่นได้ขนาดนี้หวัดดีพ่อหนุ่มแว่นขอเหมาหมดร้านเลยนะ นี่ รวยพอดีรวย โอเคกลับไปบ้าน สวัสดีฉันมีข่าวดีมาบอกวันนี้ฉันไปตัวเมืองมามีสำนักพิมพ์เกี่ยวกับการเกษตร ต้องการคนเขียนบท ฉันคิดว่าเธอมีความสามารถที่ต้องการส่งบท ส่งวันที่ 7 14 ของเดือน ไว้ฉันจะมาเอานะเขียนบทอะไรฟะ ตอนนี้สามารถเขียนบทความได้แล้ว กดที่เก้าอี้ อะไรอ่ะ อ๋อที่เราซื้อมาขอบคุณที่อุดหนุนเนี่ยโอเคขอบคุณเก็บ ว้าวเฟอร์นิเจอร์เต็มบ้าน เก้าอี้นี่เหรอ อ๋อนี่ไง เขียนแบบนี้เลยเหรอ เก็บ เราเขียนในมีนับเปอร์เซ็นต์ได้ ส่งวันที่อะไรเนี่ย 7 14 21เหรอ ลืม ไอหมาแม่งก็เหี่ยวดีจัง รอนานซะด้วย ยุ้ยบอกทำหน้า หน้ายู่เลย70เลยครับ EP 6 นี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้างเนี่ยน่าจะมาแป๊บเดียวไม่ค่อยนาน โอเค90 98 99สวย อ๋อเนี่ย74 21จริงด้วย ทีวี โอ้มีการจ้างด้วย จ้างในโทรทัศน์นี่นะ จ้างในทีวีโทรทัศน์สุดยอด โอเค ไหนๆก็ตังเหลือแล้ววันนี้ผมจะ ทำอะไรดี ขอเอาแมวสักตัวนะครับเอาหนูมาล่อ พาที่แล้วผมเอาหนูมาล่อได้น้องยุ้ยมาน้องยุ้ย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  จะกูจะเรียกยังไงดีไม่เคยขอโทษ คำ สบถ ที่กับบ้านนี่มาลุ้นกันนะครับผู้ดู ตัวสีไหนสีชมพู เอาไหนไม่เห็นเลย ต้องออกกลับบ้านไปแล้ว ไหนอะแมว กูซื้อแหละ ไอ้เชี่ยไม่ค้าหลอก ไม่ค้าหลอก เอา what the fuck แมวหาย แมวหาย แมวหายเมื่อกี้ก็ซื้อแมวออกมาแล้วนะ แต่ในร้านมันบอกว่า ในร้านเจ้าของร้านบอกว่าอะไรวะ ร้านขายของ กดไม่ได้อีก โอเคไหนๆก็ไหนๆแบบ ทำอะไรดีเงินเหลือ 35,000 เปลี่ยนชุดดีไหมครับ โอเคผมว่าผมอยากเปลี่ยนสีผมแต่งชุดเป็นน้ำหมวยเอาผมสีดำกลับมาคืน แล้วก็เปลี่ยนเป็นอาหมวย ไม่เอาเอาตรงนี้ดีกว่า <laughs> โอ้โคตรป้าเลย เอ้ย โอเคตรงนี้แหละ ก็ เอาเสื้อที่แพงที่สุด โอ้ 7,200อุ้ย ก็ใส่หมวกที่แพงที่สุดเนี่ยครับ จากหมวกลูฟี่กลายเป็นหมวก เลย <laughs> หมวกอะไรก็ไม่รู้เว้ย โอเค เนี่ย มันจะ <laughs> น่าจะดูดีสุดแหละ หมวกก็แพงชุดก็แพง ใช้ตังค์เนี่ย แต่แมวกูหายไปไหนเนี่ย โอเค อุ้ยนี่ไงแมวเอากลับบ้านเอากลับบ้าน เอากลับบ้านไงเนี่ย เอ้าแมวสีดำด้วย ตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ ไอ้แบ็คไอ้แบ็ค แบ็คกลับบ้านสิลูกก็ไม่กลับบ้านลูก เอา แบ็คหาย เดี๋ยว <laughs> แบ็คมา แต่ ยุยหาย แม่งคนดูอัดมาตั้งนานลืมเปิดเสียง โอ้ดีจริงๆ <laughs> เก็บ เอ้า อะไรอ่ะ นี่คือแมวคือแบบ แมวคือแบบ แมวหาย แมวหายไปไหน อยู่ฟาร์มเหรอ เอาแมวผมหาย แมวหายเอา <laughs> สลับกันเหรอเปลี่ยนสีได้เลยไง อ๋อคือยังไงอ่ะคือให้เลี้ยงตัวเดียวแต่เปลี่ยนสีได้อุ้มงงกับเกม <laughs> โอเค น้องแบ็กอยู่นี่ ไม่รู้น้องยุ้ยจะมาตอนไหน เฮ้ย โอเคนอนก่อน โอ้ยลุนสวัสดิ์ไอ้แบ็ค มาอีกแล้วเซลกู โอเคครับ รดน้ำครับ ต้นโคตรสูงเลยพี่ ยาวเกือบแทงจมูกผมแล้ว แล้วจมูกหนูแล้ว โอเคเก็บพีเก็บนี่ครับถุงมือที่ผมบอกครับ นี่ตอนไม่ใส่จะเก็บได้ ทีละต้นครับแต่พอเราใส่ปุ๊บ นี่ใส่ถุงมือครับ นี่โอเค นี่เก็บได้ทีละ3ต้นอ่ะ โอเค อ๋อผมลืมบอกอย่างหนึ่งว่าผมอัพกระเป๋านะครับ อัพกระเป๋าเนี่ย ช่องแต่ก่อนมันไม่ยาวขนาดนี้ นะโอเค ไปเอาของไปขายกัน ขายพี่แคบ หนูกินเผ็ดไม่ได้แต่หนูก็เด็ดได้เหมือนพริกเมล็ดทุยไอ้สัส โอ้ยเดี๋ยวคำไม่สอดปะทอทุย คำไม่สุภาพห้ามพูดนะครับ เป็นตัวอย่างไม่ดีนี่เก็บน้องๆ โอ้โห ให้อาหารไก่ นกเจี๊ยบ โอเคให้วัคซีน ให้วิตามินจะได้แข็งแรงแข็งแรง โอเค เก็บของบ้านเหมือนเดิม รู้สึกว่า ของมันจะเริ่มตันไม่ตันหรอกเหลือเยอะอยู่ยังไม่ได้สร้างเยอะอยู่อีกเยอะ แต่ไม่เกิน10อ๋อกูไปไม่ได้ โอเค ลุงนี้ ลุงเพี้ยนเนี่ยจะไปหาขุดแร่กับแกนะ มันขุดเอาแพงที่ผายดิ ไม่คุ้ม ขุด 5,000 ก็ได้กลับคืนมา800เชี่ยจัด โอเคคลิปนี้เราจะไม่ได้ตกปลาในเคมาดูให้แบบอัปเดต เกมให้ดูเฉยๆคือคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับก็ มาแคสให้คนดูดูนะครับ ตรงนี้มันไม่ขึ้นฟีดหรอกครับว่าท้อไม่ท้อดิ ไม่ท้อนะครับนี่ก็ลงคลิปเรื่อยๆเลย EP นี้ก็เป็น EP ที่6ครับก็คลิปหน้าจะเป็นอะไร ค่อยมาดูกันนะครับอย่าลืม กดติดตามกดไลค์ให้เนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ดีๆดีๆสนุกแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนี่ รู้สึกว่า จะมี โทรมาส่งที่บ้านเนาะ โอเคคลิปหน้าค่อยมาดูกันแล้ววันนี้บ๊ายบายจ้าแบ็คบ๊ายบายสิ ไปตามยุ้ยไม่ดิ บ๊ายบายจ้า